สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eneryi Channel เย้ ยี่ไปเจอเกมเกมหนึ่งมาค่ะทุกคนเป็นเกมแบบว่าแนวบริหารโรงพยาบาลนะคะ มันก็จะมีคนป่วยนะคะ เราเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งต้องจ้างคุณหมอจ้างพยาบาลพยาบาลมานะคะ แล้วเราก็ก็ต้องสร้างประมาณนั้นแหละ ต้องบริหารจัดการคนนะคะ แล้วก็คนไข้ไม่ให้ป่วยไม่ให้ตายนะคะ ซึ่งเกมเนี้ยยี่รู้สึกว่าเท่าที่เห็นนะ ตัวละครมันอะค่อนข้างที่จะน่ารักมาก มันมีหุ่นยงหุ่นยนต์อะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะคะ เนี่ยอย่างที่เห็นเลยทุกคน เกมมันดูแบบมันดูมันดูยี่มากๆเลยนะคะ ยี่กดเริ่มเล่นเลยแล้วกัน <laughs> มา เราจะมาสร้างโรงพยาบาลกันนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fun Hospital นะ My dear boss โอ้บอสที่รักนะคะ ฉันชื่อบ๊อบบี้นะ เป็นผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยคุณในการที่จะสร้างโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเลยนะจ๊ะ กดไปนี่เมื่อเราพูด เดี๋ยวเริ่มกันเลย อันดับแรกต้องมี reception ก่อน โอเค reception โอ้ ก็คือ โอเค สร้าง reception นะคะ เราจะเอา reception ไว้ตรง ตรงไหนดีคะทุกคน ตรงตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม หน้าสุดไหม หน้าไปปะ หรือว่าหมุนได้ไหมวะ มันหมุนไม่ได้เหรอ ปกติแล้วเข้าโรงพยาบาลมาเนี่ย มันเราต้องเจอ reception ก่อนใช่ไหมคะ reception อยู่ตรงนี้ดีวะ สักประมาณตรงนี้แล้วกันนะคะ กดเริ่ม โอเค กดอันนี้ต่อเขาสอนมานะคะ เธอต้องการ นางพยาบาลในการทำงานที่ reception นะคะ ให้ลอง มาจ้าง โอเค เราจ้าง โอ้ ได้นะ ไดอาน่านะคะ แล้วก็มาแล้วไดอาน่า คลิกลากใส่เข้าไป โอเค เยี่ยมเลย ตอนนี้เราได้เริ่มสร้าง เดี๋ยวตอนนี้จะให้สร้าง จี พี Office นะคะ ในการวินิจฉัย คนไข้นะ จี พี Office เอ่อ วินิจฉัยคนไข้อย่างนั้นเหรอ ขอดูก่อนนะ มันก็ดูเป็นห้องวินิจฉัยดีนะ โอเค ยี่เริ่มวางเลย เลือกประตูด้วยทางเข้า โอ้โห เลือกสองทางเลยได้ไหม เลือกได้ทางเดียวนะ ทำไมกันนะ จ้างคุณหมอด้วยนะคะ ชื่อ ไดเดเล็กนะคะ เดเล็ก ดีเล็ก สักอย่างหนึ่ง จ้างไปเลย ว้าว นอกจากจ้างคุณหมอแล้ว เรายังต้องมี ห้องยาด้วยนะ ห้องยาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เลือกประตูสินะ ทางนี้ หันหน้าเข้าตลอด หันหน้าเข้าตลอด ต้องจ้างพยาบาลสำหรับ เวเลนนะโอเค จะอะอะไรอะให้ตั้งชื่อเหรอ ชื่อ ENERYI Hospital นะคะทุกคน โอ้ ENERYI Hospital เป็นโรงพยาบาลที่มีพลัง Energy ว้าว คนไข้คนใหม่มาแล้ว เหมือนจะปวดคอนะ มาจากการที่น่าจะนอนหัวลงสักอย่างหนึ่ง มาแล้ว มาดูอาการคนไข้ของเราคนนี้นะคะ เสียเงินไปแล้วสี่ดอลนะคะ กับ reception แล้วก็เดินหลงทาง อ่า มาหาคุณหมอครับ ผมปวดคอเหลือเกิน เดี๋ยวหมอดูให้นะ แป๊บนึง ตัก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 หูคอมรุ่นไหนวะเนี่ย คอมหมอ เดี๋ยวนี้เขาใช้คอมจอนูนอยู่เหรอ มาเดินไป เดินไป แล้วก็มารับยาจ้า พยาบาลครับผมเอายา <laughs> การรักษาเหรอวะ โอเค สามสิบสอง เอาจ่ายทุกๆช่องเลย โอ้โห นอกจากจ่ายให้ reception แล้ว ยังจะมาจ่ายทุกๆ ทุกที่ที่เข้าไปนะ คุณหมอก็ต้องจ่าย มาเอายาก็ต้องจ่ายนะ โอ้ยิ้มล่าออกไปเลย เสียตังค์สบายใจแล้ว โดนกอกปากนะ โคตรชอบตาแบบถลนฮือ โอเค ไหนดูซิ โอ้ quest เรามีให้สร้างฮีเตอร์ทั้งหมดสามอันนะคะ เนื่องจากว่าคนไข้เราหนาวมาก ฮีเตอร์ อ่า นี่ ฮีเตอร์ สามอัน นี่จะตั้งไว้ตรงนี้หนึ่งอันแล้วกันนะคะ หนึ่งอัน ตามจุดที่ เอ่อ เรียกว่า เอ่อ level up เดี๋ยวสร้างอยู่น่ะ ได้อะไรมา เออ สักตรง ตรงทางเดินเลยแล้วกัน นี่ เออ โอเค สองอันหน้า หน้าห้องยานะคะ มันความสวยงามอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย quest ผ่าน ให้สร้างปลูกต้นไม้ทั้งหมดสามอันนะ อันนี้นะสินะ ตรงนี้อีกหนึ่งอัน โอเค quest ผ่านละสามต้น สั่งเท่าไหนเอาเท่านั้นจริงๆ กดรับนะคะ อ๋อ มีสอง มีออฟวินิจฉัย มีห้องวินิจฉัยสองห้องนะคะ ตรงนี้สินะ โอเค พอดีปะเนี่ย อุ้ย มัน มันไปข้างๆ มันล้นไปแถวหนึ่งอะ ไม่เป็นไรหรอก ประตูอยู่ตรงทางนี้แล้วกันนะคะ เรียบร้อย จ้างคุณหมอต่อ โอ้ เลือกซาร่ามาเลยสินะ ซาร่าจัง <laughs> โอ้ มีพลัง รู้สึกว่าไดน่าเราจะทำงานได้ดีมากเลยนะ เดินไปส่งลูกค้าด้วย เดี๋ยวยี่ พี่ว่ายี่ต้องสร้างไอ้ดอกไม้นี่ ดอกไม้นี่ข้างหน้า ข้างหน้าทุกห้อง โอเค เพื่อความมันสร้างข้างในได้ไหม เฮ้ย โทรศัพท์มา ยังไง อะไร ด็อกเตอร์เดาว่าจะต้องสร้าง basic อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เหมือนเราต้องสร้างอันนี้นะ อุ้ย มันห้องไม่เท่ากันอะเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะ โอเค หันหน้า หันหน้าทางนี้แล้วกัน อืม ดูเหมือนกิจการเราจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ซึ่งอันนี้เร่งเลยได้ไหมเนี่ย สี่อันแน่ คนไข้รอไปก่อนนะ สี่เพชรแน่ มันเปลือง อู้ ว้าว ได้เงิน ได้เงินจาก quest นี่แหละ มีห้า staff member in the hospital นะคะ ต้องมี staff ห้าคนในโรงพยาบาลของเรานะ staff room ยังสร้างไม่ได้ด้วย ว้าว อะไรไม่รู้ ขึ้นว่า new ก็คือ อ๋อ up ability ได้ หรอ อุ๊ย เราสามารถไล่เขาออกหรือว่าให้โบนัสเขาก็ได้นะ ทั้งคุณหมอ ทั้ง ทั้งพยาบาล อุ๊ย cleaner เราไม่มี cleaner นะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องจ้าง cleaner นี่ไง อุ๊ย นี่ไง ไอตัวที่เห็นมันจะเดินไปเดินมานะ เอ่อ ตัวนี้เยอะกว่า เอาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ อุ้ย เลยเลย โทษโทษโทษ ทำความสะอาดซะ มาแล้ว ว้าว เก็บกวาดนะ เก็บกวาดเช็ดถู น่ารัก ทุกคนเข้ามาก็ต้องโดน กอกปากงี้นะ รักษาหรือว่าอะไรวะเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้ว คุณหมอ คุณหมอ เออ จ้างใครดีวะเนี่ย คนนี้แล้วกันดู น่าจะไปก่อนคนไข้นะ เฮ้ย quest complete เรียบร้อย have two basic สองอันเหรอ ห้องเนี้ยนะ สองอัน ยากจัง ห้องนี้สองอัน แต่ถ้าตรงนี้อะได้ โอเค อ่ะ ลองดูสิ เอ้า พอดีเลย เฉย อืม โรงพยาบาลของเรา เป็นไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้ คนไข้ได้หายป่วย quest กำลังสร้าง กำลังสร้าง รู้สึกเหมือนว่า ตัว robot ของเรา ไหนวะ หาไม่เจอ มันทำงานไหมเนี่ย ไอตัวดูดฝุ่นไปไหน อ๋อ นี่นี่นี่ รู้สึกเหมือนตัวดูดฝุ่นจะทำงานไม่ทันนะคะ เราอาจจะต้องจ้าง อาจจะต้องจ้างสองคน อีกคนนึงมาช่วย คนนี้แล้วกันนะ คนละสี ช่วยกัน ช่วยกันทำงาน โอเค โรงพยาบาลเราต้องสะอาดค่ะ สะอาดสดใส ไร้กังวล แน่นอน ว้าว โอ้ อุ๊ย มีคนไข้คนใหม่มา ไหนจ๊ะ ไหนจ๊ะ คนไข้คนใหม่มาทางไหนแล้วจ๊ะ รู้สึกว่าห้องยาเราจะไม่พอนะคะ quest ก็คือให้สร้างอันนี้ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ use a rune หนึ่งครั้งนะคะ a rune เออ อยู่ข้างๆกัน ตรงนี้ ตรงนี้ต้องการคุณหมอนะ คุณหมอ โอ้ย มันห้องมัน โอเค นี่มันก็ยังไม่ตรงอยู่ดี อะไรวะ ถอยมาอีก โอเค โอเค อันนี้ค่อย ค่อยว่าหน่อย คุณหมอ นี่เราคนถูกสุดมาเลย อ๋อ ตรงนี้ก็ต้องการพยาบาลนะคะ พยาบาล เราจ้าง โอ้ย คนนี้หมื่นห้าเลยเหรอ ทำงานดีเหรอ นี่เราเน้น เราเน้นโนตมไว้ก่อน ลากเข้าไป โอเค เพียงเท่านี้ก็จะเพียงพอแล้วสินะ อู้ โทรศัพท์มา อัปเกรด อืม อัปเกรด อะไรไม่รู้ กดอัปเกรดไปก่อน ดูซิเราสร้างอะไรได้อีก โอ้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 โทรศัพท์ โทรศัพท์ ค่ะ ว่าไงคะคุณพี่คะ เอ่อ พวกเราเห็นว่าคนไข้ที่เป็นโรค เลิฟโลนคืออะไรวะ ไม่เห็นการค้นคว้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลเวลอัปเกรด อัปเกรดอยู่ไง รอแป๊บนึงสิ โอ้ reception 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 หาย เดี๋ยวนะ nurse ฉันหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอไปไหนเนี่ย reception อ้าว อะไรเนี่ย ต้องจ้างเพิ่มอีกคนนึง โอเค ใครโทรมาอีกเนี่ย ครับ ว่าไงครับ เออ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอก่อนสิ เออ แป๊บหนึ่งนะ ต้องมีห้อง อ๋อ นี่นี่นี่มันมีห้อง staff room ค่ะ ว้าว ใหญ่ ใหญ่มาก อ่ะ ทางเข้าก็ ทางนี้ไง โอเค รอสร้างเสร็จก่อนนะ นี่สร้างห้องที่นั่งให้เขาได้ปะ ที่นั่ง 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 นี่ ข้างๆฮีเตอร์ โอเค สามที่นั่ง โอ้โห ดูท่านะ ทั้งที่ตั้งที่นั่งผิดปะวะ ทำไมเขานั่งเงี้ย <laughs> ทำไมเขานั่งเงี้ย ว้าว ว้าวอัพ โอเคครับ ไม่ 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 ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ นี่เอาต้นไม้ไป ไหนๆก็นั่งแปลกๆแล้ว เอาต้นไม้แปลกๆไป อู้ ซอมบี้เหรอ อุ๊ย ก็สร้างอยู่ ง่วงก็ไปนอนสิ reception มีคนเปลี่ยนเวรสองคนนะคะ ไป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  เออ ไปนอนไปนอน อะไรครับ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ เอ่อ อันนี้ฉัน donate ให้ โอ้ my heart หัวใจ บ่นอะไร อ๋อ รับ donate เป็นอะไร เอาเงินสิครับ เงิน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  สร้างห้องน้ำได้แล้วนี่ เออ สร้างห้องน้ำก่อนนะกัน ห้องน้ำห้องน้ำ อันเนี้ยเหรอ โอเค สร้างมั่วซั่วเหลงไปหมดเลยตอนนี้ เอาห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำยังสร้างไม่ได้อีก <laughs> อ๋อมีห้องเอ็กซเรย์ด้วย โอเค ยี่ว่ายี่ต้องสร้างอีกเยอะเลยก่อนห้องน้ำ ห้องน้ำไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก ฮัลโหลครับ ฮัลโหล โอ้เอาขอบคุณที่ช่วยให้ฉันหายเศร้านะ กี ฉันชื่ออะไร เอ้า อ๋อ เป็นอัลไซเมอร์เหรอ อัลไซเมอร์นั่งก่อน นั่งพักก่อนนะจ๊ะ อุ้ย invisible คนไข้ที่ล่องหน ถ้าเกิดคนไข้จะตายถ้าเกิดเราทำผิดพลาด โอเค nurse nurse นั่นแพงเกิน พนักงานเราก็คืออู้งานปะอย่างเงี้ย ไอคนไอคนทำความสะอาดก็ไปเล่นเกมอะไรกันครับเนี่ย ไหน invisible อ๋อนี่ อ๋อนี่ ล่องหนนะคะ รองเท้าแดงแสดงว่าเป็นผู้หญิง นี่สร้างห้องเอ็กซเรย์ก่อนนะคะ ตรงนี้นะ นี่ ฮัลโหล ว้าว donate อีกแล้ว เอามา ตังมีเยอะแล้ว ตังมีเป็นแสนเลยนะตอนนี้ เอา อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียว นี่กำลังจะสร้างห้องน้ำฮัลโหล X-ray room กำลัง กำลัง กำลังสร้างอยู่ นั่นไง กำลังสร้างอยู่ รอแป๊บนึง อันนี้ห้อง X-ray room อ่ะ ใช่ใช่ฮัลโหล ห้อง X-ray room รอแป๊บนึง กำลังสร้างอยู่ เออแปดเพชรได้เหรอ อ่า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 โอเค ต้องการคุณหมอนะ ห้อง X-ray room โอ้โห สี่พันละกัน สี่พันกับหมื่นอะมา สร้างแล้ว สร้างแล้ว อุ้ยนางหน้าตาน่ารักมากเลยอะดูสิ แล้วเธอก็ไม่มีงานทำเห็นไหมซาร่า ซาร่าเหรอ คือใครวะ ไดอาน่า แป๊บนึงค่ะ ที่ต้องสร้างห้องน้ำ นี่ อุ้ยห้องน้ำใหญ่มาก ขนาดมันไม่เท่ากันอะ พี่ว่าที่ได้เรียงใหม่แน่เลย โอเค ตรงนี้ไม่น่าสร้างอะไรได้มั้ง นี่ ทำเป็นที่นั่งซะเลย อยู่ติดกันสองอัน สองตู้ สามตู้เลยแล้วกัน แล้วก็เป็นต้นไม้ ที่นั่งชมวิวนะ วิวอะไรวะ เห็นแต่กำแพง แคบด้วย โอเค สองต้น แล้วก็ ฮีเตอร์หนึ่งอัน โอเค ฮีเตอร์อยู่ข้างในหนึ่งอัน โอเค อันเดียวพอ แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ เออ เออ ให้นั่ง ให้นั่ง นั่งรอ นั่งรอ หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน โอเค นี่มีเก้าอี้นั่งรองนู้น อุ้ยเป็นวิวที่แบบว่า ตู้อะ ตู้กดน้ำอะ สวยงามมาก การเอ็กซเรย์คนที่ล่องหนนะ มันไม่เห็นเป็นคนจริงๆเหรอ มีกระดูกด้วย โห เอ็กซเรย์ใหญ่เลย โอเค ทุกคนทำงานดีมาก ยี่จะให้โบนัส นะ หนึ่งคน สองคน nurse ด้วย nurse ด้วย นี่ คนเวลสามเอาไปก่อน นะ คนนี้ทำงานดีมาก อันนี้ยังเวลหนึ่งอยู่รอก่อนนะ โอ้โห โดยรวมโรงพยาบาลของเรานั้นแจ่มจริงๆ น้ำ ว้าว ฮัลโหลค่ะ อ๋อ คุณรัน โอเค เมื่อกี้กดอะไรวะ ไอซาร่ามันไม่มีอะไรทำทุกคน ไอซาร่ามันไม่มีอะไรทำ ที่จะขยายมาห้องข้าง อ๋อ ต้องเลเวลสิบก่อน ข้างหลังอะ โอ้ สามสิบ หนักกว่าเดิมอีก ซาร่ามีอะไรทำ ยี่ ยี่ไล่ออกก่อนไหม ก็เธอพักผ่อนน่ะ เธอไปพักผ่อนนะไดอาน่า ฉันจำเป็นต้อง ต้องมี reception สองอันไหมทุกคน คิดว่าไง แป๊บนึงนะ reception สองอันแล้วกัน ไดอาน่าจะได้ทำงาน เป็นไง การบริหารโรงพยาบาล reception สองที่ค่ะ สวยงามมาก เอ่อ ไดอาน่าไหนวะ โอเค ห้องน้ำอยู่นี่ไงคะคุณ ห้องน้ำอยู่นี่ไงคะ คุณไม่ไปเหรอคะคุณ คุณคะ พักกันให้เต็มที่นะ ทั้งคุณหมอ ทั้งพยาบาลพยาบาล มีห้องอาบน้ำด้วยอะ ดูดีอะ โอ้ไม่นะ ลูกค้าหน้าบึ้ง โอ้ ลูกค้าหน้าบึ้ง ทำไงอะ ถ้าไม่พอใจในการบริการของเรางั้นเหรอคะ โอ้ ไม่พอใจ โกรธอะไรฉันเหรอ <laughs> ไม่พอใจงั้นเหรอ กรอกปากไปซะ แกน่ะ ที่สร้างฮีเตอร์รัวๆ คนหนาวมันเยอะ คนหนาวมันเยอะมาก หนาวอะไรกันขนาดนั้น หน้าห้องน้ำด้วยนะ หน้าห้องน้ำด้วย นี่หนึ่งอัน ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่ง <laughs> แล้วก็นั่งลอยๆ คุณหมอมาแล้ว คุณหมอมาแล้วล่ะ คุณหมอผัดเวรกันนะ นี่คุณหมออีกคนนึงมานั่งดูทีวีละ สบายใจ อุ้ยมีคนอาบน้ำ ใครวะ มองไม่เห็นนะ ฟองท่วมตัวเลย เอ้ย ใครมาอีกเนี่ย คุณหมอ ต้องมีห้องอย่างละสองห้องนะ เพราะว่าไอ้พวกหมอพยาบาลพยาบาลเนี่ยมันชอบเดิน เดินมาพักมา โอเค ค่ะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของเกม Fun Hospital นะคะ ซึ่งเท่าโดยรวมเท่าที่ลองเล่นดูก็ โอ้โห คนเดินออกจากโรงพยาบาลเราสองคนด้วยกัน เนื่องจากว่าไม่พอใจในการบริการนะคะ ซึ่ง <sighs> เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจจริงๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดนู่น กดนี่ กดนั่น กด กด กดไปเหอะ กดไปเลย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย